ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ต้องการให้พวกเราหา วันที่เหมาะสมที่เราจะไปช่วยผสมเกสรให้กับพืช นับตั้งแต่วันที่เราเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งหากเราเพาะเมล็ดไว้ 7 วัน เมล็ดจะกลายเป็นต้นกล้า และถ้าเราทิ้งต้นกล้าไว้ 14 วัน จะกลายเป็นต้นที่โตเต็มที่ ต้นที่โตเต็มที่หลังผ่านไปได้ 14 วัน จะมีเกสรดอกเพศเมียขึ้นมานะครับ และหลังจาก 20 วันหลังจากต้นโตเต็มที่จะมีเกสรดอกเพศผู้นะครับ ดังนั้นวันที่เหมาะสมก็คือ วันที่นับตั้งแต่การเพาะเมล็ด ไปจนถึง วันที่ดอกไม้เกสร เพศผู้ เกิดขึ้นนะครับ โดยเราก็นำ 7 วันบวก 14 วัน แล้วก็บวก 20 วัน จะได้ทั้งหมด 41 วันนะครับ เหตุผลที่เราไม่ตอบ 50 วันก็เพราะ ดอกไม้เกสรเพศผู้เพศเมีย อยู่ได้แค่ 14 วันนะครับ โดยถ้าหากเรานำตั้งแต่เมล็ดไปจนถึงเวลาที่ดอกไม้เพศเกสรเพศเมียอยู่ได้ จะรวมกันได้ 49 วันนะครับ ดังนั้นเราเลยตอบ 50 วันไม่ได้นะครับ